สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งในคลอสกับ xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV นั่นเอง คอนเทนต์ที่พี่จะทำในวันนี้นะก็คือพูดถึง Battlefield 3.0 ซึ่งจริงๆแล้ว Battlefield 3.0 เนี่ยมันออกมาเมื่อปีก่อนใช่ไหมฮะแต่ว่าพอพี่มานั่งดูข้อมูลอะคิดว่าอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อบันทึกเป็นความทรงจำหนึ่งนะว่าเกมนี้เนี่ยคือมีการปรับเปลี่ยนระบบมีการทำอะไรพัฒนามาถึงขั้นไหนแล้วนะฮะถ้าหากใครอยู่มาตั้งแต่ยุคแรกๆที่เล่น ROV เนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ย map เนี่ยถ้าเรากลับไปดูคลิปเก่าๆที่พี่เคยทำอ่ะ map มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮะและอีกหนึ่งจุดเด่นของผู้พัฒนาเกมนี้ที่พี่เคยบอกไปแล้วนะว่าเขาจะทำอะไรทั้งทีอ่ะมันต้องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องครับซึ่ง Battlefield นี้นะครับมันก็เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเหมือนกันไปเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะว่ามันคืออะไรกันบ้าง ซึ่งถือว่า Battlefield 3.0 นะ Express ถึงความเป็นยุคปัจจุบันของ ROV นี่ฮะซึ่งเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากเทพเจ้าแห่งความมืดกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อพลังหุบเหวนับวันยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น จนพลังความมืดได้ส่งผลกระทบเข้าสู่โลกอาธนอผู้คนจึงสัมผัสได้ว่าโลกใบนี้กำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และนำเข้าสู่ยุคใหม่ในไม่ช้า ก็กล่าวสรุปได้นะว่า map 3.0 นี้เนี่ยมาพร้อมกับเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่พี่ได้ทำนะเพราะเนื้อเรื่องนั้นกล่าวคร่าวๆ คือเป็นการที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดอย่างวอร์คาร์เนี่ยได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งนะเริ่มเกิดที่เกาะหมอกที่ไฮยาเตะกับมากังก้าไปร่วมมือกันจนมาถึงตอนสุดท้ายนะเหล่าประชาชนล็อกไฮนะร่วมมือกันจนเจ้าแห่งความมืดวอร์คาร์ดกลับมาอีกครั้ง และส่งผลถึง Battlefield 3.0 นะเพราะพลังความมืดนะได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งอาณาจักรอาสนอนั่นเอง ซึ่งถ้ากล่าวทางเทคนิคนะคิดว่า Battlefield 3.0 เนี่ยมันมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่นะที่เพิ่ม detail ต่างๆนะทำให้เกมเนี่ยมีความสมจริงแล้วก็สนุกมากขึ้นนะฮะซึ่ง 3.0 ก็ตีความได้หลายอย่างนะเช่นก้าวขึ้นปีที่ 3 ของเกม หรือจะให้พูดว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นก็ได้นะเพราะว่าเทคโนโลยีมันก็พัฒนาอยู่ตลอดดังนั้นเกมก็ต้องทำแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งเมื่อกล่าวถึงเทคโนโลยีใหม่เพื่อยุคใหม่เนี่ยเราจะเห็นง่ายๆเลยครับว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันล้ำขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะฮะเพราะทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีล้ำยุคนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลผลและ Real Time Effect ในเกม ซึ่งทั้งนี้นะผู้เล่นก็สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้เพราะว่าเกม MOBA เกมนี้นะครับคือคนเล่นในมือถือเนี่ยมือถือมันมีสเปคหลากหลายมาก ซึ่งพี่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยต้องการให้ทุกเพศ ทุกวัยทุกคนเนี่ยสามารถมาเล่นร่วมกันได้นะเพราะว่าใช้เวลาในการเล่นน้อย ซึ่งพี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มเล่น MOBA ก็คือ ROV เลยนะ ไม่เคยเล่นมาก่อน ใน main ของคลิปนี้นะจะกล่าวถึง Battlefield 3.0 ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะซึ่งคอนเซปต์ของ Battlefield นี้เนี่ยก็คือ versus หรือว่าการเผชิญหน้านั่นเองนะซึ่งคอนเซปต์ของ map นี้เนี่ยพอพูดถึงการเผชิญหน้าเนี่ยมันจะพูดถึงการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของ 2 ฝ่ายครับซึ่งแน่นอนนะ2ฝ่ายที่พูดถึงก็คือฝ่ายเวด้าและล็อกไฮนั่นเองนะครับเกิดจากความคิดและความเชื่อที่แตกต่างกันนำมาสู่ความขัดแย้งนะครับดังนั้นในการเอาชนะเนี่ยเราจะต้องวางกลอุบายนะครับซึ่งมันเป็นคอนเซปต์สำคัญของ MOBA ไม่ใช่เกมแบบเดินไปเฉย ยๆนะมันต้องวางกลยุทธ์มันต้องรู้จักการวางแผนรับมือคู่ต่อสู้ที่เราเจอนะเพราะว่าถึง map จะเป็น map เดิมแต่ hero และการเล่นของแต่ละเกมไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมอันนี้แหละเป็นเสน่ห์หนึ่งที่คนรัก MOBA นะฮะซึ่งเมื่อเกิดสมรภูมิที่ยิ่งใหญ่อันใหม่นี้นะไม่ว่าจะมีการปล่อย hero ตัวใหม่หรือโหมดใหม่ๆเนี่ยทางผู้พัฒนานะมั่นใจมากเลยว่าพวกเราเนี่ยจะได้ประสบการณ์เกม MOBA ระดับโลกนะครับในมือถือกับการต่อสู้ที่สมจริงและทำให้เราเนี่ยอินไปด้วยกับฉากต่างๆซึ่งถ้าหากเรารู้เกี่ยวกับประวัติด้วยเนี่ยเหมือนที่พี่รู้เนี่ยทำให้เรายิ่งอินกับการต่อสู้ยิ่งอินกับเกมนี้เข้าไปอีกนะฮะกล่าวถึงคอนเซ็ปต์ไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่า Battlefield 3.0 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะซึ่ง detail อีกอย่างหนึ่งนอกจากความสวยงามและทุกอย่างที่มีใน Battlefield 3.0 นะครับเกมเนี่ยสามารถเพิ่มความละเอียดได้ก็คือพอมี map นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันในการปรับความละเอียดของโหมดภาพโดยที่ไม่ลดประสิทธิภาพของตัวเครื่องนอกจากนั้นนะยังมีโหมดตัวเลือกภาพ HD นะเพื่อความสวยงามสมจริงอีกเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้มือถือสเปคสูงอะไรอย่างนี้นะซึ่งข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นข้อที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นในมือถือดังนั้นในมือถือเนี่ยมันมีสเปคเยอะมากถูกไหมฮะเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีปัญหาว่าเฮ้ย run เกมไม่ได้เครื่องช้าแสดงหน้าจอไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเมื่อเทคโนโลยีเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นมี detail มีอะไรมากขึ้นอ่ะผู้พัฒนาเนี่ยได้มีฟังก์ชันปรับความละเอียดนะครับซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมนี้ได้นะไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งอันนี้มันเป็น win ทั้ง2ฝ่ายเลยนะครับคือ win กับฝ่ายพวกเราก็คือเราเนี่ยได้เล่นเกมที่สนุกโดยที่ไม่ต้องมีสเปคที่สูงมากส่วนในฝั่งของผู้พัฒนานะครับก็มีคนมาเล่นเยอะไงไม่ใช่ว่าจะทำเกมสวยระดับ Triple A ทุกอย่างเนี้ยบ run ในสเปคหนักๆถ้าทำอย่างนั้นจะทำให้กลุ่มคนเล่นเนี่ยน้อยลงเพราะ run เกมไม่ได้นะคือตอนแรกที่มีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีคนที่ run ไม่ได้ด้วยนะน้องๆพี่จำได้แต่หลังจากนั้นนะเมื่อมีการปรับเปลี่ยนทุกอย่างขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมือถือก็ราคาถูกลงเนาะทำให้แบบทุกคนเนี่ยเข้าถึงเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะเก็บเงินซื้อ hero ซื้อ skin กันรัวๆนะคราวนี้นะเราจะมาพูดถึงรูปแบบของสนามรบนะครับจากที่พี่ได้บอกไปแล้วว่าธีมของสนามรบ Battlefield 3.0 เนี่ยก็คือการเผชิญหน้าหรือ versus นะครับดังนั้นสนามรบนี้เนี่ยต้องการให้พวกเราเนี่ยเห็นเรื่องราวการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในสนามรบแห่งตำนานนี้นะครับกล่าวได้ว่าสถานที่นี้เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงพลังมหาศาลเพราะเป็นสถานที่ที่เกิดเรื่องราวการต่อสู้รวมถึงการกลับมาของราชาปีศาจวอลคาร์ดเนี่ยฮะถ้าเรามองแบบ Bird Eye View ของทั้งสนามรบนี้นะครับลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆเพชรเหมือนกับหินแอนดูล่านะครับซึ่งพี่ได้บอกไปในคลิปเยอะแยะมากมายแล้วว่าหินแอนดูล่าเนี่ยเป็นต้นกำเนิดพลังที่สำคัญของทวีปนี้นะครับทำให้ผู้ออกแบบเนี่ยได้เอาลักษณะของหินแอนดูล่าเนี่ยมาเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจในการออกแบบสนามรบและโลโก้ออกแบบโลโก้เกมด้วยนะซึ่งในส่วนของโลโก้เดี๋ยวพี่จะพูดต่อไปในคลิปอื่นนะคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่ตัว Battlefield กันก่อนนะฮะกล่าวภาพรวมมาเยอะแล้วเรามาพูดถึงส่วนของการแสดงผลภายในเกมนะฮะซึ่งเทคโนโลยีที่เขายัดไปเนี่ยคือมันเยอะมาก ซึ่งเมื่อเทียบกับคลิปเก่าเนี่ยเห็นไหมมันชัดเจนมากมันแตกต่างมันสวยคนละแบบอะซึ่งเทคโนโลยีใหม่ที่เกมได้ใส่เข้ามาเนี่ยมันเรียกว่า Mix Light Map นะฮะกล่าวง่ายๆมันคือระบบแสงอะที่ทำให้แบบมีแสงมีเงาทำให้เกมเนี่ยดูสมจริงมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีเทคโนโลยี Real Time Kinetic นะครับที่ทำให้แสงเงาจากท้องฟ้าเนี่ยดูมีมิติและสมจริง ยังไม่พอนะเสริมด้วยเทคโนโลยี PBR นะเพิ่มความคมชัด และช่วยให้แสงเงาที่มีเทคโนโลยีเสริมอยู่แล้วเนี่ยเด่นชัดมากขึ้นให้เรารู้ว่าเอ้ยมันเปลี่ยนจริงๆเลยแบบนี้นะ อันนี้ดูดิดูป้อมใหญ่นะฮะอันเก่ากับอันใหม่เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนเลยนะ เทคโนโลยีใหม่เราสามารถเปลี่ยนได้ตาม skin ด้วยเหมือนของ YO อย่างเงี้ยเห็นไหมป้อมก็เปลี่ยน detail พวกนี้แหละทำให้เราเห็นถึงความใส่ใจของผู้พัฒนานะทำให้อยากแบบ support เกมนี้นะฮะและเรามาปิดท้ายกับเทคโนโลยีการเคลื่อนไหวนะให้สมจริงมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดพุ่มไม้หญ้าแม่น้ำนะครับหรือว่าตอนที่ hero ก้าวเข้าไปในแม่น้ำเนี่ยก็จะแบบมีความสมจริงเหมือนสัมผัสกับน้ำนอกจาก Battlefield ที่สวยๆที่เราเห็นแล้วเนี่ยคือ detail ทุกอย่างละเอียดแล้ว ถ้าหากเราไปดู hero ตัวใหม่ๆครับน้องๆ ตัวแรกเลยคืออิลสุอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใหม่มากแต่ว่าถ้าซูมของเขาอ่ะมันเป็นเทคโนโลยีที่พี่คิดว่าเพิ่งเอามาทีหลังนะแล้วก็เอามาใช้ใน ulti ดีเรกด้วยหลังจากปล่อยลำแสง beam มาเห็นไหมมันจะมีการแบบขึ้นอย่างนั้น มันก็จะทำให้เห็นภาพกว้างมากขึ้น อันนี้ยังไม่รวมกับเทคโนโลยีที่เข้าไปผสมกับ skill ของ hero ต่างๆนะคือมันเยอะมากพี่ไม่สามารถพูดได้จบในคลิปนี้นะครับแต่ว่าจากที่พี่เล่นมาเนี่ยทั้ง 3 ปีเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้มันพัฒนาขึ้นไปเยอะมากแล้วถ้าเทียบกับวันแรกที่เราสมัคร ID มานะวันแรกที่เล่น tutorial อะแล้วการพัฒนาของเขานะมันเป็นการพัฒนาที่สนุกและทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีในการเล่นนะฮะถ้าในมุมมองคนเสพกราฟิกเนี่ยคือแบบสวยงามมาก แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยก็มีหัวร้อนกันบ้างลง rank ก็มีหัวร้อนปกตินะครับแต่หัวร้อนกันแล้วไงเราก็ยังเล่นเราก็ยังไต่ rank กันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับ detail ของ Battlefield 3.0 นะถึงจะไม่ใช่ข้อมูลที่ใหม่กิ๊กแต่ว่าพี่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บความทรงจำส่วนนี้นะว่าในเกม MOBA ROV ที่เราเล่นกันมาเนี่ยมันมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง และพัฒนาขึ้นมาขนาดไหนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปนี้นะฮะวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครสนใจอยากเป็นเด็กในสังกัดสามารถสมัครได้ด้านล่างนะฮะวันนี้ไปเล่นเกมก่อนเด้อสวัสดีครับ